ปะโถ ไปเบิ่งกันนะ
สุดท้ายข้าวคั่วโรย
คักคักคัก อ่อมหมูสันมีสมว่า
เป็นกวางตุ้งดอก เป็นตากิน เป็นตากิน
กดออกๆ เลยพุ่นน่ะพี่น้อง
เอ้ย คนแล้ว
เอาแยงขิง ยับออกในแยงขิง <laughs> ปะโถ คักขึ้นเนี่ย แต่มีสม หอมห่วยๆ เลยพุ่นน่ะ
โอ้ย น้ำลายไหลแล้ว
น้ำลายไหล
ปิดแก๊สแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ปิด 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 ปิด
น้ำสิแห้ง
มันสิบ่ได้ซด ความซดน้ำเด้นี่
อ่อมคุกคิกคุกคิกค่ะพี่น้อง รสชาติพอดีเป๊ะ
เออ
พี่น้องลองไปเฮ็ดตามเบิ่งเด้อพี่น้อง นี่แหละ แนวนี้แหละ
เป็นแนวใดติ
เฮ็ดให้เบิ่งทุกขั้นตอนเด้อพี่น้อง บ่ได้หวงค่ะ ขอโทษขออภัย แล้วแล้ว ไป พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อ
ไปเจ้า
ขอบคุณหลายๆ ที่มาติดตาม
อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน
จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ เบ้อ มาเด้อครับ มาเด้อ มาเด้อ อ่อมหมู อ่อมหมู อ่อมหมู
หลายนาทีแล้วเด้อ
กำลังอ่อมหมูอยู่ ไปพี่น้อง เอา พาไปเบิ่งซุปบักเขือเลยบาดนี้ ปิดฝาหม้อแม่ ปิดฝาหม้อ พุ่นนะ เออ กำลังสิเมียนบักเขือกัน ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาเบิ่งมาแยง กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่ เป็นกำลังแรงใจให้ช่องน้อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังสู้ต่อ
เทก่อน
เอาเทก็เท บ่ได้ว่าดอก บ่ได้หยังดอก เทโลด พี่น้อง โอ้ เอาพี่น้อง ลำลาไปจากช่องนี้ไปแล้วครับ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน สวัสดีครับ